สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โมเมเล่าเรื่องนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆมาอวดอีกแล้วนะคะ ซึ่งเมย์นะคะ ได้ไปเล่นกิจกรรมมานี่นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้เล่นกิจกรรมของ ชิเชโดประเทศไทยนะคะ ซึ่ง ติดแฮชแท็กนะคะเชิดไว้แล้วไปต่อ challenge ใน TikTok นะคะ ซึ่งเมย์ก็ได้รางวัลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาแกะให้เพื่อนดูกันนะคะ ว่าเมย์ได้อะไรบ้างของกิจกรรมนี้ค่ะ นี่นะคะเขาก็packaging ของมาให้แบบนี้
Okay.
โอเค แพ็กเกจดีมากเลยอะทุกคน มีแบบถุงนี้ให้ด้วย ถุงกันกระแทกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลย ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ก็ได้ ตัวนี้เลยตัวที่มีทำคลิป กิจกรรมเชิดไว้แล้วไปต่อนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ SENKA Perfect With You นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นโฟมล้างหน้าเหมือนกันนะคะสำหรับ ผิวสะอาด เนียนนุ่มนะคะตัวนี้ นี่นะคะก็จะเป็นสูตรที่ สำหรับไว้ล้างมือหรือล้างใบหน้าก็ได้นะคะทุกคน ก็คือ SENKA Perfect Gel Gentle Wash นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใบหน้านะคะแผ่นเช็ดเมคอัพจากญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคน ดูสิได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น SENKA All Clear Milky Water นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ รอบดวงตานะคะ ก็เหมือนคล้ายๆ cleansing นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะไฮไลท์นะคะก็คือ SENKA White Beauty Glow UV Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ นี่อันนี้นะคะก็คือ SENKA All Clear Water Micellar Formula White นะคะ อันส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้าเหมือนกันนะคะ ใช้สำลีเช็ดหน้านะคะ ยังไม่หมดค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เราได้ที่มาร์คผิวหน้าเด้ง ชุ่มชื่น 8 ชั่วโมง 5 อันด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ปกติเขาขายอยู่ที่ 89 บาทเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่เล่น TikTok แล้วแบบอยากได้เงินหรือว่าอยากได้รางวัลนะคะ TikTok ก็มีกิจกรรมดีๆของแต่ละบริษัทนะคะ ที่ทำการ PR แล้วให้เราไปเล่นเกี่ยวกับ Challenge ของ TikTok นะคะ แต่ละคลิปของเมย์เนี่ยตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ 2 แล้วที่เมย์เล่น TikTok แล้วได้รางวัลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ SENKA นะคะ แห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้เราได้มาร่วมสนุกกันค่ะและใครที่สนใจนะคะ กิจกรรมหลาย ๆ อย่างหรือว่าทิปดีๆนะคะ ก็ inbox มาข้างล่างหรือว่า ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะว่า แบบอยากให้บอกเทคนิคการทำคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของ TikTok นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็ขอลาไปก่อนกับกิจกรรมของ SENKA นะคะ แล้วเจอกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย